สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ หากพูดถึงรถยนต์ไฟฟ้าในปัจจุบันแล้วก็ เหล่าค่ายยานยนต์ต่างๆ เริ่มมีการทยอยเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองมากขึ้น นอกจากนั้นกระแสของรถยนต์พลังงานไฟฟ้ายังกระตุ้นทำให้เกิดบริษัทยานยนต์ใหม่ๆขึ้นมาอีกมากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือ Hercules Electric Vehicle เจ้าของโปรเจกต์รถกระบะพลังงานไฟฟ้าหลังคาโซลาร์เซลล์ 1,000 แรงม้านั่นเอง สำหรับ Hercules Electric Vehicle นั้นก่อตั้งเมื่อปี 2018 โดยเจมส์ เบรเยอร์ บริษัทตั้งอยู่ที่เมืองดีทรอยต์ที่ว่ากันว่าเป็นเมืองแห่งยานยนต์ของโลก สำหรับโปรเจกต์รถยนต์ของค่ายนั้นก็คือ Hercules Alpha กระบะทรงพลัง 1,000 แรงม้าของค่าย สำหรับรถยนต์รุ่นดังกล่าวนั้น นอกจากจะเป็นการขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าแล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของรถรุ่นนี้นั่นก็คือ ตัวรถจะมาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ที่ถูกติดตั้งไว้ตำแหน่งท้ายกระบะ เพื่อทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานแสงอาทิตย์ให้เป็นพลังงานไฟฟ้าเข้าไปเก็บไว้ในแบตเตอรี่ ช่วยให้รถสามารถวิ่งได้ไกลขึ้นนั่นเอง การออกแบบภายนอกของตัวรถนั้น Hercules Alpha มีรูปลักษณ์ที่เหมือนกับรถกระบะในตลาดทั่วๆไป แต่เนื่องด้วยว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้ากระจังหน้านั้นจึงไม่จำเป็นต้องมีช่องลม และถูกแทนที่ด้วยโลโก้ของรถนั่นเอง ในส่วนของด้านท้ายนั้น โดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบเส้นพาดยาวผ่านฝาท้ายเชื่อมถึงกัน และไฮไลท์ของรถคันนี้นั่นก็คือ แผงโซลาร์เซลล์ขนาด 4 โมดูล ที่ถูกติดตั้งมาเหนือกระบะสามารถกางและพับเก็บได้ ส่วนการออกแบบภายในนั้นยังไม่ได้มีข้อมูลอะไรมากนัก แต่เมื่อดูจากภาพคอนเซปต์แล้ว การออกแบบนั้นค่อนข้างที่จะเหมือนกับรถยนต์ในปัจจุบันทั่วๆไป ไม่ได้มีความไซไฟเหนือจินตนาการอะไรมากนัก ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนั้น Hercules Alpha มาพร้อมกับพละกำลังอันมหาศาลมากกว่า 1,000 แรงม้า ขับเคลื่อนแบบ All Wheel Drive ด้วยมอเตอร์ 4 ตัว ด้วยฝูงม้ามากกว่า 1,000 ตัว ทำให้รถสามารถพุ่งทะยานจาก 0 ถึง 60 ไมล์ต่อชั่วโมงได้ใน 4 วินาที ความเร็วสูงสุดของรถอยู่ที่ 193 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจากข้อมูลหน้าเว็บไซต์นั้น อ้างว่าตัวรถสามารถวิ่งได้ไกล 483 กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง และรองรับระบบ fast charge ด้านการบรรทุกนั้น ตัวรถสามารถรับน้ำหนักบรรทุกได้ 1.1 ตัน และมีกำลังฉุดลากที่ 5.6 ตัน ส่วนข้อมูลด้านอื่นๆ ทั้งเรื่องแรงบิดของรถ รวมไปถึงขนาดแบตเตอรี่นั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดครับ สำหรับการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้กับรถไฟฟ้านั้น เชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายคนให้ความสนใจ และเหมือนจะเป็นเรื่องใหม่ แต่ความจริงแล้วหลายค่ายยานยนต์ได้มีการเริ่มวิจัยและพัฒนาระบบนี้กันมาสักพักแล้วครับ ยกตัวอย่างเช่น Toyota ได้มีการร่วมมือกับ NIO และ Sharp ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้กับรถยนต์ไฟฟ้า และบริษัทโซน่าที่เป็นบริษัทยานยนต์สตาร์ทอัพสัญชาติเยอรมัน ก็มีไอเดียการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ให้กับรถยนต์ไฟฟ้าของตัวเองเช่นกัน ไม่แน่นะครับ ในอนาคตอันใกล้สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า เราอาจจะได้เห็นรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่วิ่งได้ด้วยโซลาร์เซลล์ก็เป็นได้ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันนะครับ และหากชื่นชอบข่าวสารของเรา กดไลค์และกดติดตามเลยตอนนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและเทคโนโลยียานยนต์ใหม่ๆจากทั่วโลก แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ